มาแล้วครับสำหรับท่านที่สนใจเปิดร้านประกันภัยหรือสมัครตัวแทนประกันภัยรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนออนไลน์หรือว่าตัวแทนมืออาชีพฟังคลิปนี้ให้จบนะครับเราคือบริษัทดวงเจริญอินเตอร์โบรกเกอร์เราเปิดมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จดทะเบียนในรูปแบบบริษัทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันอายุของบริษัท สามสิบสอง ปีแล้วครับเราให้บริการตัวแพลตฟอร์มงานประกันภัยสำหรับหน้าร้านหรือสำหรับตัวแทนออนไลน์โปรแกรมของเราทำอะไรได้บ้างในส่วนของตัวโปรแกรมของเรานะครับเราเปิดให้ตัวแทนสามารถคีย์งานเองได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์รวมทั้งประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลประกันเดินทางประกันโรคมะเร็งและอื่นๆอีกมากมายสามารถคีย์และปริ้นกรมธรรม์ตัวจริงออกมาในระบบได้เลยในเรื่องของการคีย์งานนะครับหากกรณีที่เกิดเหตุเลวร้ายไม่ว่าท่านจะคีย์งานผิดพลาดหรือว่าอะไรก็ตามเราก็ยังมีแอดมินคอยดูแลในส่วนของจุดนี้ตลอด ในส่วนของอุปกรณ์ที่เรา support ให้นะฮะจะมีซองกรมธรรม์และก็ชุดออกกรมธรรม์ทุกอย่างเบิกฟรีได้เลยนะครับตัวโปรแกรมลักษณะการใช้งานคร่าวๆคือเมื่อท่านเติมคำในช่องว่างของข้อมูลคนข้อมูลรถข้อมูลความคุ้มครองในระบบเรียบร้อยแล้วนะฮะระบบจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้สแกนจ่ายเงินโดยการหักค่าคอมแล้วทันทีนะครับอย่างเช่นยอดขาย หนึ่งพัน บาทท่านได้ค่าคอม สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิว อาร์ Code จะขึ้นแค่เจ็ดร้อยบาทหลังจากสแกน คิว อาร์ Code ด้วยธนาคารใดๆก็ตามแต่นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารที่ลงทะเบียนไว้นะฮะพอสแกนเสร็จแล้วในหน้าจอก็จะเด้งเป็นไฟล์กรมธรรม์ทันทีนะครับท่านก็สามารถส่งไฟล์ให้ลูกค้าหรือปริ้นพับใส่ซองให้ลูกค้าได้เลยในส่วนของคุณสมบัติในการร่วมงานกับเรานะฮะเพียงแค่ท่านมีบัตรประชาชนและ เบอร์โทรก็สามารถร่วมงานกับเราได้เลยในเรื่องของคุณสมบัติอีกอันนึงสำหรับพี่ตัวแทนที่ต้องมีนะครับท่านต้องมีเครื่องคอมกับเครื่องปริ้นเพราะว่าตัวโปรแกรมของเราเนี่ยออกแบบมาให้พี่ตัวแทนออกงานเองได้เลยนะฮะแบบทันท่วงทีนะครับส่วนท่านไหนที่ไม่มีเครื่องคอมกับเครื่องปริ้นก็ไม่ต้องน้อยใจครับท่านสามารถร่วมงานกับเราได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าท่านต้องส่งงานมาทางแอดมินให้แอดมินออกงานให้ในจุดนี้อาจจะต้องล่าช้าในเรื่องของกรมธรรม์ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วย ส่วนในเรื่องของผลประโยชน์ผลประโยชน์เราจะมีอยู่ด้วยกันสามส่วนส่วนแรกก็คือค่าคอมมิชชั่นตามกฎหมายส่วนที่สองคือค่าการตลาดส่วนที่สามคือค่า Affiliate หรือว่าการสร้างทีมงานในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะฮะสำหรับท่านที่สนใจและฟังคลิปนี้จนจบท่านสามารถ inbox มาทางผู้ที่ส่งวิดีโอนี้ให้ท่านแล้วเราจะส่งตารางค่าคอมมิชชั่นไปให้ท่านนะครับขอบคุณมากสำหรับการรับฟังคลิปจนจบครับหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกัน